สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทางร้าน M Biker Shop พระราม 2 ซอย 69 นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผม Yamaha R1 ปี 2017 นะครับ เดี๋ยวมาดูรถรวมๆโดยรอบกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้ดูไมล์มาคร่าวๆไมล์20,000 นิดๆนะครับผม ตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับ รายละเอียดรถพร้อมใช้ครับผม ระบบไฟใช้งานได้ทุกฟังก์ชันครับ ทุกโหมดการขับขี่ อ้าวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า ไมล์สวยครับรุ่นนี้ รอสักครู่นะครับ 24,900 นะครับผม สตาร์ทเลยแล้วกัน นะครับ ฟังเสียงท่อกันนะครับผม ตัวรถมีท่อแต่งหนึ่งใบนะครับผม ท่อแอโร่ครับ เดี๋ยวดับเครื่องกันก่อนดีกว่า นะครับ แวะเข้ามาดูนะครับผม ร้าน M Biker Shop พระราม 2 ซอย 69 พิมพ์ M Biker Shop เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แวะเข้ามาได้เลยครับผม ซอยโลตัสพระราม 2 ครับสำหรับวันนี้ก็ฝาก R1 คันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับจากทางร้าน M ครับผม ขอบคุณครับ